ดังนั้นในภาวะที่ โรคระบาดมันก็ระบาดทั่วทุกที่นะทั่วโลกเลยแล้วกันนะครับทุกที่เนี่ย สิ่งหนึ่งที่มันจะประคับประคองเราได้เนี่ยก็คือบุญนี่แหละนะบุญนี่แหละทำทานรักษาศีลนะมีวิธีหนึ่งนะที่จะทำให้เรารักษาศีลได้ตลอดต่อเนื่องนะแล้วก็ไม่พร่องเลยนะก็คือก่อนนอนเนี่ย ก่อนนอนนี่ก็ล้างหน้าล้างตาแปรงฟันเรียบร้อยแล้วก็ก่อนจะหัวถึงหมอนก็ตั้งจิตเลยแล้วก็กราบการตั้งจิตอาราธนาเลยศีลห้าตั้งนะโมสามจบแล้วก็มายังพันเตนะ วิสุงวิสุงลักขณทายะหรืออะไรก็ได้อาราธนาศีลห้าไปเลย แล้วก็นอนหลับไป ตื่นขึ้นมาก็เป็นไง ก็คงไม่ไปด่าใครในฝันก็คงไม่จะไปขโมยใครในฝันหรอกนะใช่ไหม นั่นแหละนะอันนี้ก็เป็นบุญอย่างหนึ่งนะ ไม่ว่ามันก็เป็นเคล็ดลับว่าเรามีศีลได้ตลอดต่อเนื่องเนี่ยอันนี้ก็เป็นบุญละนะอย่างน้อยใครจะไปรู้ไปใครปิดลมหายใจโอ้ยนะคืนนั้นก็หลับไปพร้อมกับศีลห้าที่สมบูรณ์นะ เนี่ยเห็นไหมเป็นเคล็ดลับง่าย บางทีเราถ้าอยากได้บุญได้กุศลใช่ไหม